ประกาศนะครับผมประกาศนะครับผมจากช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้นะครับช่อง BANK BANK ได้รับเติมรูบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมีทั้งแพ็คต่างๆก็มีด้วยนะครับผมอ่า ก็นะครับจะมีทางด้านของแพ็คขนนะครับแพ็คกบแพ็คการ์ด Ranger นะครับผมแล้วก็แพ็คผู้เล่นใหม่นะครับแล้วแพ็ค comeback นะครับผมมี pass ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีแพ็คบี้ต่างๆนะครับผมเดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับผมอ่า ก็ใครสนใจเนี่ยมาเติมกับผมได้นะครับผมปลอดภัยนะครับสะดวกปลอดภัยนะครับ แล้วก็หายห่วงนะครับ เรื่องการโดนโกงอะไรต่างๆ แน่นอนนะครับ ผมก็สวัสดีนะครับ ไปดูคลิปกันเลย ไป
โอเคนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Line Ranger นะครับผม วันนี้นะครับมีตู้เพิ่มโอกาสนะครับผมเจ้าทางด้านของโยและเรนเข้ามานะครับผมซึ่งเราต้องการเจ้าเรนนะครับผมอ่า ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยมีตั๋วกาชาอยู่สามสิบใบนะครับผมก็มาเปิดกันนะครับว่าจะได้เจ้าเรนไหม ตอนนี้ผมก็ป่วยอยู่นะก็ไม่ก็ละน่าจะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับผมก็วันนี้ก็ฝืนทำคลิปมาก่อนนะครับผมก็ยังป่วยยังไม่หายเลยนะครับผมก็ไปเปิดกันเลย จะมาหรือเปล่า เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าคือต้องเข้าใจเรื่องคนป่วยนะ อ่าพิโก้มาโอ้โห ไม่ยอมใจกันหน่อยเลย โธ่นี่ใกล้จะหมดเดือนแล้วนะยังไม่ได้เลยนะเจ้าเรนเนี่ย มาหน่อยเถอะ โอ้โห อะไรเนี่ย เทพเลนมาหน่อย เรนมานี่คือแบบผมมีคอมในดวงใจเลยนะถ้าเรนมาเนี่ยผมมีทีมในดวงใจแล้ว นี่แชมเปญ มาทำไม โอ้โห มาไหม โอ้โห แปดดาวออกเยอะนะแต่คือไม่ใช่แปดดาวที่เราต้องการสักตัว โอ้โห ไม่มาแล้วว่ะ เอาไงดีเนี่ย ครั้งสุดท้ายครับก็น่าจะไม่ได้เปิดแล้วนะหลังจากนี้เพราะว่าคงไม่มีตั๋วให้เปิดแล้ว นะครับผม อ่า โอ้โหเดือนนี้นี่คือแห้งจัดเลยนะ นี่นะ เรียบร้อยครับ แห้งมากเลยนะเดือนนี้เดี๋ยวไป พี วี พี กันแล้วกัน อ่า สักสองสามตานะครับผม ผมก็ มาไม่นานหรอก ผมมามามาไม่นาน ไปเอาเจ้าเห็ด เอาเจ้าเห็ดกลับมาเล่นนะครับผม สลับทีมไปเรื่อยๆครับ อยากเล่นทีมไหนก็เล่นทีมนั้นครับ อ่า ออโต้ไปดีกว่า กดคูณสองไหมครับ นี่ แม่งใช้ไอเทมก็ได้นะครับผม รอบนี้ชนะใสๆ แม่ ก็อยากได้นะ ทางเจ้า เจ้าเรนเนี่ย อยากได้มากนะครับผม แต่ว่า เปิดมาตั้งเดือนนะทุกคน ถ้า ถ้าหลายคนเห็นนะ ถ้าหลายคนสังเกตหลายคนเห็นนะ คือไม่ได้เลย คือผมไม่ได้เลยครับผม ถ้าใครที่แบบดูผมอยู่ตลอดเนี่ย คือแบบโอ้โห เปิดเท่าไหร่ก็ไม่มา เหมือน เหมือนมันจะไม่ให้เราอะ เหมือนวงการเกมจะไม่ให้เราอะ หนอนคลีไป หนอนใช้คู่จระเข้นี่โหดนะ เอาจริง มันคลีแรงมากนะครับ ทุกคนสังเกตที่มันขึ้นคำว่าคลีสิ โอ้โห ดูดิคลีรัวๆ ทางคลีครับผม ทางคลียังเล่นได้นะครับผม เจ้าหนอนแสงเนี่ย ถ้ามีเลนนี่คือสบายเลยครับ ทางคลีมันลึกครับ อ่า นี่ครับผม คลีรัวๆ สังเกตได้นะว่าเลือดป้อมก็ลดด้วยนะ คลีจากหนอนแสงเนี่ย เลือดป้อมมันก็ลดทีละนิดด้วยนะ คือเวลาคลีแบบตีพื้นที่นะครับ เพราะว่าคลีมันแรงมาก อ่า ไปต่อครับ ทีมนี้ไม่มีเจ็ตแสงว่ะ ลองดูหน่อย ไปครับ นี่เอลซ่าเรายืนแท้งแทนเลยเมื่อกี้ <laughs> ครับผมก็ ปล่อยตัวไปเรื่อยๆครับ รอบนี้ต้องใช้ไอเทมนะ โอ้แต่มีโอกาสโดนสวนได้นะเนี่ย เขาสร้างกลุ่มได้นะครับผม โทวะตอนนี้ยืนค้ำอยู่นะครับผม ก็ถ้าโทวะตัวหน้าสุดเห็นไหม ถ้ายืนไหวสองตัวนั้นนะก็เราสร้างกลุ่มได้ก็น่าจะชนะได้ครับผม แต่ดูทรงแล้วน่าจะแพ้ครับ เพราะว่าฆ่าเขาไม่ได้ครับ ต้องรีบฆ่าเขาครับผม อ่าเขาเริ่มกลุ่มแตกแล้ว เขาเริ่มกลุ่มแตกแล้วครับผมเราได้ชนะได้ครับผมนี่หนอนขี้แรงมากครับทุกคนเมื่อกี้เห็นนะ โอ้ขี้แรงจริงครับขี้ทีเดียวหมดฝูงเลย โอ้โหเอ้ย เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกิว เอส เอ็น วาย เผลอไปตีคนไทยแต่ไม่เป็นไรกิวนี้มาตีผมอยู่ ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เออเกือบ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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออกิวนี้มาตีผมบ่อยนะปกติผมไม่ตีคนไทยนะเมื่อกี้ลืมดูธงแต่ว่าคือกิวนี้ไม่เป็นไรตีได้เพราะเขาตีผมบ่อย เออไม่รู้เป็นอะไรนักหนาตีผมบ่อยก็ตีกลับซะบ้าง นะเออถือว่าดวงถือว่าดวงดีไปนะเล็งถูกกิว ผมเมื่อกี้ลืมดูธง ไป กดโล่ไปครับ เฮ้ยทำไมลูกไฟไปอยู่ตรงนู้น ซับบอนของสล็อตเหรอ แต่ทีมตรงข้ามไม่มีสล็อตนะเนี่ย อ๋อดูดิทุกคนดูดิโดนคลีกลุ่มแตกหมดเลยครับโดนหนอนแสงคลีกลุ่มแตกเลยนะไม่ได้แค่หนอนแสงตัวเดียวนะตัวสายว่องไวตัวอื่นก็คลีได้นะแต่ว่าตัวที่คลีแรงที่สุดในทีมก็คือหนอนนะ นี่ครับผมคลีกระจุยกระจายครับบ้านบึ้ม ขึ้นมาสองแล้ว อ่า ไปกันต่อครับ มาสองชิวๆละ นี่มีเจสกับบาวล็อกคู่กันนี่คือ damage หนักมากครับอย่าไปอย่าไปหาเรื่องมัน ทีมนี้เหรอ ลองลองลองได้ลองได้ลองได้ทีมนี้ต้องลอง โหดโหดมาก แต่ก็พกธาตุไฟมาสองตัวไง อาจจะอยากอยากลองเฉยๆ หนอนนี่คือผมติดเกียร์ไม่กะพึ่งใบมันนะผมกะพึ่งทางคลีมันเลยผมติดเกียร์แบบทางคลีให้มันเลยนะครับผม ยกฝูง เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกลุ่มเขาไม่แตกเลยอะ กลุ่มเขาไม่แตกเลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับหนอนแสง มันจะช่วยใบ้เล็กหน่อยนะหนอนแสงเพราะผมไม่ได้ติดดามน้ำอะไรไม่ได้ติดเงานะ เออแต่ผมเน้นทางคลีอะครับ คือดูครับคลีกระจุยกระจายครับหนอนแสงครับ นี่ครับ ดูที่คำว่าคลีด้านหน้าครับผมคลีกระจุยกระจายมากครับผมนี่ครับคลีรัวๆเลยนี่แป๊บเดียวกลุ่มแตกกันนะคลี คลีโกงครับคลีโกงมากครับ ทางคลีเริ่มกลับมาแล้วนะถ้ามีเจ้าเลนเนี่ยคือจะคลีโกงกว่านี้ครับตำนานก็เล่นทางคลีกันหมดแล้วนะ อ่าก็เล่นทั้งหมดห้าเกมก็ชนะสบายๆชิวๆนะ อ่าถ้าส่องตำนานก็จะเห็นนะว่าตำนานก็จะใช้อ่าหนอนแสงเนี่ยนะครับผมคู่กับเจ้าเลนนะเพราะมันจะเล่นทางคลิกันได้นะซึ่งโกงมากนะสองตัวนี้อยู่ด้วยกันเพราะว่าเจ้าเลนเนี่ยมันมี buff มี buff ตีแม่นและ buff คีด้วยนะผม buff ตีแม่นนี่คือตีปกติแม่นนะแล้ว buff คีด้วย นะครับผมแล้วก็มีพื้นที่ด้วยนะครับผมแล้วก็เจ้าหนอนมันก็มี buff พลังโจมตีด้วยนะครับมีความเสียหายคลิด้วยนะครับผมก็เข้ากันได้เลยนะครับ buff แม่นก็มีนะโอ้โห สุดเลยนะครับผมก็คลิปวันนี้ไม่มีอะไรมากมาเปิดกาชาแล้วก็มาเล่น PVP ให้ดูนะผมก็ตอนนี้ป่วยอยู่ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมก็จะลงก็ตอนหายป่วยนั่นแหละครับก็ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ